Hello สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ YouTube นะคะ อีกหนึ่งคลิปในวันสงกรานต์ค่ะ ไปเล่นน้ำมา ดำเลย <laughs> แต่ก็ยังต้องไปทำงานนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าสนุกมากไปเล่นที่หน้าผานะคะ ก็เอารถไปจอดแล้วก็เดินเล่น แล้วก็สภาพเป็นอย่างที่เห็นก็คือเป็นหวัดกลับมาเลยจ้า จะเล่าบรรยากาศให้ฟังว่าสนุกขนาดไหน เดินเล่นก็ไปเจอน้องๆ เจอคนนั้นคนนี้นะคะ ก็ปะแป้งกันนะคะ เล่นมีมารยาทค่ะ ก็บางคนก็เต้นกันก็อะไรสนุกสนานฉีดนงฉีดน้ำนะคะ แล้วก็ที่ได้รับคำชมบ่อยไม่ใช่หน้าฉันนะคะ เป็นนี่ปริงแว่น มีแต่คนบอกว่าแว่นเก๋มาก ซื้อมาจากน้องคนหนึ่งเขาขายนะคะ ก็ไปซื้อดูดิยังเปื้อนแป้งอยู่เลย คราบแป้งอยู่เลย จริงนะคะ ก็เก๋ๆใส่ พรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเล่นหรือเปล่า ตอนนี้ดูก่อน เพราะว่าวันนี้อยากเล่นมาก ชวนไปหลายๆคน คนนั้นไม่ไป คนนี้ไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยไปกันแค่ 4 คนนะคะ คนที่อยากเล่นก็ไปกัน 4 คน แล้วก็ไปตระเวนดูแต่ออกไปตอนเย็นแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็สนุกดีนะคะ วันนี้ไปก็ไม่เห็นมีเรื่องมีราวอะไรก็โอเค แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปทำงานแล้วนะคะ รอเวลาอยู่ เหนื่อยมาก เล่นเสร็จกลับมาอาบน้ำ กินข้าว เพลีย แต่งหน้ารอเวลาตอนนี้ง่วงมากเลย แล้วก็เหมือนจะเป็นหวัด อากาศมันร้อนแต่อยากเล่นนะ ยังไงก็ขอให้มีความสุข สนุกสนานนะคะ ไปเล่นเฮฮาที่ไหนก็ทักทาย แล้วก็ถ้าไม่รู้ว่าคืนนี้จะไปเที่ยวที่ไหน เจอกันที่ D&D Music Hall นะจ๊ะ ไปละ